มาทางนี้คือมือดื้อหยังงอ คือเฮ็ดเพเวโพโวหาโถจะเรียกมือเถอะเนาะ บักเสียเอก ไปเด้อเสียเอกกับคุณเกวัน ขั้นบ่ไปเรื่องมันบ่เข้าโอ้ย บาจะเกิดเรื่องพ่ออย่างนี้ดูนะ น้องวันต้องไปนะเพราะน้องวันตีเลขปู่เก่งพวกนี้งอกกันนะเรื่อง
ครับปู
คือจะพ่ายกับตู่โคโร นางเกวันไปกันว่า นางปัญจรสท่าดื้อพร้อมกับนางคำพลอยขันลุยเนาะนายมงคลชัยนางคึกยา หะรพันธ์นางกินยานางพิชพรบ่พัชพรบ่หรืออะไรนี่
ผิด
พิษบ่
ค่ะ
พิชพรนิตยากีและนั่งรวมบุญมาร้ายปูร้ายคงร้ายคือเสียงเรียงนามทั้งไม่อื่นนามก็มึง เอาให้ลูกร้ายมือกกมือหลับมือกกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยนะ
จ้าพ่อ
หมดยัง
จ้าพ่อ
อันนี้นายเอกชัยพวงหูงานกับวิญญาณวิไลวันกอกกอดขอแต่สงครามบุญขอเงินจ่ายงวดเลขหน่อย <laughs> ว่าแค่ไม่งวดเลขดูบอกว่ามึงจะงวดลง ขอโชคขอรับขอโชคขอหมานำอือพ่อเนี่ยเร็วๆจะไปหยิบลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้เพื่อจะได้ใช้นี่เขาจะ5 ล้านหมดหมดเลยว่า เอาก็คือเอาแต่ขายมันไป หยิบไปจับไปบอกเธอแต่ว่าพ่อใจดำเอามาหิดถ้าพ่อไม่ช่วยมันก็ม้วนมรณะเนาะ
ครับปู
เอาอย่างนี้บอกเธอไปหยิบไปจับทันทีที่เขาเขียนว่า70 70 70 70 70ถ้าว่า70มันเป็นคือ10เอา70 70บอกเธอคุณจักบอก อันนี้นายบุญมากมานีใช้นางประภัยมานีใช้หรือว่าป๋าหำอันนี้ง่ายบุญมากเนาะลูกเนาะ
จ้า
บุญร้ายใช้เงาบุญร้ายใช้กวงจังได้มาพอพบกัน มากราบคารวะอีพ่อมาขอขายสมทางบุญนำอีพ่อเด้อพ่อเด้อให้ลูกร้านได้เฮ็ดเดินทางห่วงบุญกันไปทั้งรับผู้ขาเฮ็ดดูแล้วหำเฮ็ดดูแล้วหำน่ะ
ขอมา
หำพ่อเฮ็ดดูแล้วคือหำกะฮู้จักกูแต่ว่าหำเฮ็ดดูแล้วหำพ่อ
ขอมาแลกมาปู่ ค่ะ
แต่ว่าของมือเรียกนี่พอจะมาให้กวนเวลามันเป็นไปบ่ได้เด้อหำหำ หาแล้วเชื่อมันก็ออกกวนเวลาเข้าใจยังลูก เอาอย่างนี้พ่อถ้าอย่างนั้นพ่อไม่ได้กินก้อยดึกนะวันค่ะมันก็หำถวายมากเรื่อง
ครับปู
หำว่าขอเพื่อลูกเพื่อเต่าเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่ออึบพี่ขายบุญนะพ่อ เพิ่นอึดเพิ่นอยากกับมือเพิ่นบ่มืออาจจะกินกับมือพอ ขอตัวเดียวโป่งๆรถพอว่าค่ะ ของามมือแรงน่ะพอว่าทางพ่อได้อาหารแรงพ่อได้แกงน้องใหม่คุ้มน้องใหม่จะว่าทาง รุ่นนี้ประหยัดมาอีกเนาะ ยุคประหยัดเอาอย่างนี้ สองทุ่มครึ่งเนาะเครื่องอื่นหรือเครื่องอื่น
เครื่องรีบ่ปู่
คือขอค่าอาหารการกินน้ำมือเรื่องตัวเดียวโครูเรื่องพอบ่ขออีกขอตัวเดียว17พ่อก็บอกใจข้างนี้เด้อบุญมากเด้อ แต่ข้างนี้เด้อบุญมากเด้อปลอดภัยเด้อ นักปลอดภัย เอาบอกพี่ว่าแกงใช้น้ำไม้เรื่องนักปลอดภัย แค่รู้บอกพี่ว่าเพชรไปมากวง เพราะว่ามันคู่ว่าใครหลาย ให้นักกินถึงพอจะไปใช้หลายแล้วมันผืด ว่านี่เรื่องว่าผืดปัจจัยเรื่องพ่อถือลูกกันยังว่า เป็นจังบุญจังคุ้มเนาะ ลูกร้านได้รวมเพชรรวมขางรวมกินรวมท่าน อันนี้ของใครนะลุง ของนางปัทมาวารตี้ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลขที่998วันนี้ลูกไม่มืออะไรมือแต่ขันห้า มือแต่ขันห้ามากราบคารวะอีพ่อกับเงิน90 บาทขันห้ากับเงิน90 บาท จึงนั่งปัทมาวา ไม่เป็นไรถึงไม่มีขันห้า ก็ถวายแค่90 บาทพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะดอกไม้มันหมด เรื่องขันดอกไม้มันก็ได้แต่ขันหาเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าอันนี้มันมือดอกไม้แสดงว่ามันมือหานะเราเรื่องเนาะ
ครับปู่
นำปัทมาวารตี้แต่งขันห้ากับเงิน90 บาทเนาะ ขอให้จงเจริญนะลูกนะให้มือกกมือหลับมือกกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้หนึ่งแล้วก็รวย ดอกไม้สวยดอกไม้งามลูกเนาะได้ลูกเนาะ คือได้ห่วงบุญห่วงกุศลกันไป เรื่อยๆลูกเนาะไม่เป็นไรเนาะ มือหน่อยหอยน้ำขาดเช็ดไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเพื่อปกคุ้มภายในหรือปัจจุบันชาติของเขานั่นนะ พ่อจะว่าบุญไหนเสียเวลาเพราะกัน เวลาผู้ใดมือคุ้มค่าของผู้จ่ายแห่งคุ้มค่าไหนก็มึงว่า แม่งบ่เยี่ยม
ครับปู่
ขั้นฟังเป็นนะเยี่ยม กล่องเงินอยู่ข้างหน้านะเยี่ยมขั้นฟังบ่เป็น
แม่ครูว่าขอค่าน้ำมันปู่
กองเงินอยู่ทางหน้า
กล่องเงินอยู่ข้างหน้า
เก้า
570
ขอค่าน้ำมันอะไร
แม่ครูสิไปธุระจ้ะปู่
คือไปงั้นคุณอะ
<laughs> ไปเฮ็ดใบขับขี่
ใบขับขี่ปู่ตาบ่จ้ะปู่
เอาไปมันจะขี่อยู่บ่เพราะว่าจะขี่กระโดดนี่แหละว่าแค่เองว่ามันว่าคือบ่
ค่ะปู่
ไปขับขี่น่ะเขาไม่ได้ขี่ใบมันคือลูกเขาขี่รถคือ แม่ครูจะขี่รถพ่อไปไม่ใช่หรือ
จ้าปู่
แต่ขี่ไปทางไหนไม่ได้เห็นหยังเลย
มัน
ไม่ได้ขี่ไปมันขี่รถพ่อเลยนะ
สาธุ
เพราะมันเป็นใบอนุญาตในการขับขี่ครับ
สาธุสาธุปู
มันเป็นใบอนุญาตก็ช่างมันแต่พ่อจะขี่รถ พ่อไม่ขี่ใบนะเนาะ
ให้ แม่ครูขี่รถคันน้ำปูไปบ่ปู
เอาไปขี่รถพ่อแข่งตัวไปย่างไปเขาขี่เอิญว่าขี่
ครับปู
เยี่ยมกับปืนน้องเยี่ยม
อืม
บอกแค่
ครับปู่
น้ำมันกับพ่อเติมหนึ่งมันไม่ได้เอาเงินบอกแค่เติมเลย แต่ขี่ไปแต่บอกว่าขี่เพื่อยังพอ
คันใดจ้ะปู่
แต่ขั้นรถของพ่อกันนะ
มันมีหลายคัน
ขั้นแดงดิ นักออกกว่ามันรู้เรื่องเลย เอาไม้แดงพ่อไปง่าย จักบอก จะไปทำใบขับขี่ก็ต้องขี่รถไม่ใช่ขี่กระดาษไปนะลูกนะ นั่นแหละจำใบบอกเชื่อ เอาให้รักว่านดูกับบอกเชื่อคือผู้ครับ
ครับปู่
ครับทำมันดีเด้อ มึงเสร็จพ่อครับ
ให้ปู่ไปเหยียบเบรกเลยไหมปู่
แค่พ่อครับบาทเดียวกับหอดริ้วเลยเรื่อง
ครับปู
รถคันไหนกับพ่อมึงคันมาขวางเลยพอพาไป แต่ว่าบอกแค่ไปก็คือเบิกเบิกนาเบิกกันเบิกนาเบิกกัน หมุนผ่านหมุนขวาไฟแดงไฟดำ
ไป
บอกมือไฟดำบอกเรื่องว่ามือจะไฟแดง ไฟเขียว ไฟเหลืองบอกไว้คู่เลยเด้อ
โอ้ย
แล้วไฟสีขมเลย คือมันถือว่าผ่านเลย ขั้นไฟเขียวผ่านตลอดแล้วลูกเนาะ
จ้าปู่
บอกให้ครูด้วยว่าไฟเขียวผ่านตลอดปู่ตาผ่านตลอดติดไฟเขียวตลอดเนาะโอเคเนาะ
จ้าปู่
อ้าวให้มือกบมือดับมือกบมือไม้อายุวันนะถูกขับไรหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ
บอกให้ปู่เรื่องไฟเหลือง เดี๋ยวว่าไฟส้ม
ใจตลอด
2566ครับปูบอกว่างวดนี้ครับแม่คู่สิถือ60ล้านครับที่ก็ฟังดีๆนะครับเนาะบ้านเลขที่หัวปูรีครับก็คือ970ครับ970ครับ แต่ว่าบ้านแม่ครูครับบ้านแม่ครูครับบ้านเลขที่570ครับปูรี่ เอากุญแจมาฝากไว้บ้านแม่ครูนะครับเด้อครับแอดยิ้มกระถาม แม่ครูว่าถามปูครับว่ากุญแจเอาไว้บ้านหลังใดเนาะครับเนาะปูก็บอกว่าบ้านหลังที่เคยออกครับบ้านเลขที่570นี่ก็เคยออกนะครับ FC กับพิจารณาเอาครับอาจจะเป็น510 517ก็ได้ครับเพราะว่าเอากุญแจมาไว้บ้านแม่ครูนะครับเนาะอาจจะเป็น517ก็ได้เพราะว่ากุญแจมันก็17บ่ครับ หรือว่าบ้านเลขที่แม่ครูก็570ครับ FC ก็พิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลหรือว่าจะเป็น175สี่ก็ได้ครับเอากุญแจมาไว้บ้านแม่ครูครับ อาจจะมาร่วมกันไหมครับพี่น้องFC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล ครับผมแล้วก็ ปู่บอกว่างวดนี้ปู่หยิบลอตเตอรี่10ใบ
ค่ะ
ปู่บอกว่ายิ้มหยิบไป ยิ้มว่ายิ้มเขาได้หยิบ
ค่ะ
ลอตเตอรี่10ใบ
10ใบแต่ว่า60 ล้านค่ะ
ครับแต่ว่า60ล้านปู่บอกแล้วก็ยิ้มก็ว่าถามดูปู่กับเปื่อยไปเรื่องใหม่
ค่ะพี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับ 50ใบ 60ล้าน ครับเพราะว่า60ล้านนี่มันชัดเจนกว่าหมู่
ค่ะ
ครับเพราะว่าลอตเตอรี่10ใบมัน60ล้านเด้
ค่ะ
ครับปู่ก็บอกว่าอย่าบอกไปเปื่อยมาว่าปุ๊แม่ครู่สิได้60ล้านหมด FC กับพิจารณาด้วยครับเด้อ60 10ปอบกันไปพร้อม
ค่ะ
ครับผมหรือว่าบ้านเลขที่แม่ครู่570เอากุญแจมาไว้บ้านแม่ครู่ก็517 กุญแจได้ครับเอาก็กลับไปกลับมาตั้งช่องเป็นแค่แนวทางด้วยครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ครับสำหรับ ผู้สิเอาผ้าแม่ครู่ไปเอาสมบัติขึ้นมาได้จักแท่งมื้อนี้ครับงวดนี้งวดวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2566ครับเอาขึ้นมาได้970แห่งนะครับเด้อครับสิเอาสมบัติขึ้นมาได้970แห่งครับผมสำหรับ มื้อนี้ครับ FC ท่านใดจะไปรับประทานอาหารนะครับเนาะก็จองด่วนครับก็90 17 70ครับค่าอาหารครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ จะไปทานเวลาใดก็พิจารณาเอา
ค่ะ
กับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมสำหรับ3ตัวเข่งๆครับงวดนี้16ตุลาคมพ.ศ. 2566ก็มี970 570 517ครับFC พิจารณาด้วยครับเด้อแต่ว่างวดนี้แม่ครู่ซื้อลอตเตอรี่10ใบ สิได้60ล้าน ครับครับ FC กับพิจารณาเอานะครับถูกคำบอกกับจากของปู่มีรางวัลครับสำหรับมื้อนี้ครับปู่ สิขี่รถคันมาแดง
มาแดงค่ะ
ครับไป ต่อไปครับขี่
ค่ะ
ครับทะเบียนคันมาแดงนะครับเด้อครับไปต่อมื้อนี้นะครับเด้อ ครับ2071ครับทะเบียนคันมาแดงนะครับเนาะ2071ครับสำหรับคุณพ่อหำกับแม่ประไพครับขอยังก็แตงโม
ขอค่ะประมาณค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะ
สองทุ่มครึ่งหรือว่าก้อยดึกก็ได้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับให้คุณแม่ประไพกับ ป้าหำครับเดินตัวไหนนะครับเด้อ ก็คือ70บ่แตงโมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันก่อนครับให้17หรือว่า70นี่แหละครับ
17ค่ะ
ครับ17ครับผมให้17ให้เสียเอก70มันบ่
ค่ะ
ครับให้เสียเอก70ให้คุณพ่อหำ
ค่ะ
17ครับผมแม่ปัด90 ครับFC
ค่ะ
กับพิจารณาดีๆครับ FC ท่านใดจะไปต่อไปครับขี่ของกับปูก็ขึ้นรถปูเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
2071ครับเป่ามาขึ้นนะครับเด้อขึ้นสาพระท่านได้ปูไปก่อนเด้
ค่ะ
ครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินใดเงินคิดทองใดทองคิดอะไรก็ค่อยสมมาตรปรารถนาทุกประการครับแต่มั่วไม่ยังเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ตามนั้นแล้วก็ยิ้มค่ะ
ครับสำหรับ FC ท่านใดครับจะติดตามความฝันของสร้างเสยครับเมื่อได้ว่างเดี๋ยวแอดยิมจะไปทำตัวไอ้ทำคลิปให้ครับผมดีบดีก็จะเป็นมือ พระป่า ครับผมมันก็ทางเทือมันก็บ่ได้ไปนะครับบางเทื่อสร้างเสยเพิ่นก็ยากการยากงานก็จะติดตามให้แน่นอนสำหรับของเลขวิ่งเงินล้านหรือว่า สายฝันเงินล้านคือเสียจวนเนาะครับเนาะครับผม ก็จะเป็นเมื่อวันที่14ว่าซั่นว่าครับผมรอติดตามครับผมให้ FC สายบุญทุกๆท่านครับโชคๆมันๆลำๆด้วยๆ FC สองของเสียจวนครับรอติดตามด้วยครับเด้อวันที่14ครับเสียจวนจะมาให้แนวทางมาแบ่งปันแนวทางครับสายฝันเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆลำๆด้วยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ